เจ้าหน้าที่ชุดพยัคฆ์ไพรกรมป่าไม้และเจ้าหน้าที่สำนักจัดการป่าไม้ที่ 1 เชียงใหม่ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เข้าตรวจสอบภูสกายคาเฟ่หมู่ที่ 3 ตำบลเมืองกาย อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหนึ่งในรีสอร์ทที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ แล้วก็เปิดให้บริการได้เพียง 2-3 เดือน โดยบริเวณห้องพักนะคะ ก็มีการตกแต่งพื้นที่อย่างสวยงามค่ะ มีทั้งสระน้ำอ่างเก็บน้ำแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ขณะที่เข้าตรวจสอบเจ้าของรีสอร์ทก็ได้นำเอกสารแบบแจ้งการครอบครองที่ดินหรือสค1จำนวนพื้นที่ครอบครอง 2 ไร่ มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ แต่ว่าจากการตรวจสอบด้วยเครื่องจับพิกัด GPS แล้วก็โดรนในการถ่ายภาพทางอากาศก็พบว่ามีพื้นที่ดำเนินกิจการกว่า 20 ไร่ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ดำเนินคดีตามพรบควบคุมอาคารค่ะ แล้วก็ทำการตรวจสอบเพิ่มเติมว่ามีเอกสารสิทธิ์ทำกินในเขตป่าสงวนตามมติครม.ปี 2541 และมีการซื้อขายเปลี่ยนมือหรือไม่ หากพบความผิดนะคะ ก็จะดำเนินคดีข้อหาบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ และพรบป่าไม้เพิ่มเติมค่ะ นอกจากนั้นยังเข้าตรวจสอบรีสอร์ทอีก 6 แห่งที่เปิดดำเนินการลักษณะเดียวกัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้อ้างเอกสารสค1แต่มีการใช้ประโยชน์พื้นที่มากกว่าเอกสารที่นำมาแสดงหลายเท่าตัวนะคะ จึงถือว่าเป็นการบุกรุกพื้นที่ป่าค่ะ
กระบวนการของที่ทุ่งโครงการหลวงม่อนเงาะเนี่ย แตกต่างจากที่ม่อนแจ่มอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ที่นู่นจะใช้สค1มายืนยันนะครับ มาเป็นเอกสารนะครับมาเป็นเอกสารหลักฐานที่บางแปลงเนี่ยก็คือได้ยื่นกับ สำนักงานที่ดินสาขาแม่แตงไว้เพื่อออกไปดำเนินการรังวัดไว้แล้ว บางแปลงก็ ที่เราจับกลุ่มชี้แจงได้ว่าเช่นภูเขาร้อยเมฆนะครับมีสคอยู่แค่ไร่เดียวนะครับแต่พื้นที่เนี่ย ซึ่งพื้นที่เนี่ยเกินไปมากเลยนะครับ32 ไร่
สำหรับการเข้าตรวจสอบการบุกรุกพื้นที่ป่าดอยม่อนเงาะเริ่มตั้งแต่ปี 2564 ก็พบว่ามีการสร้างรีสอร์ทบริการนักท่องเที่ยวในพื้นที่จำนวน 70 แห่ง หลายหน่วยงานได้บูรณาการเข้าตรวจสอบและดำเนินการกับผู้ประกอบการหลายราย แต่ก็ยังมีการฝ่าฝืนและก็มีการเปิดขึ้นใหม่ โดยจากการสำรวจปีนี้ก็พบว่ามีการก่อสร้างเพิ่มขึ้นอีก 14 แห่ง รวมเป็น 84 แห่ง กรมป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเข้าดำเนินการตรวจสอบและดำเนินคดีกับผู้ประกอบการค่ะ